สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันอังคารที่ สอง มกราคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับไบรตัน ศึกต่อมาเป็นของลีกลาลีกาสเปน คู่แรกครับเกตาเฟพบกับราโยบาเยกาโน คู่ที่สองครับเรอัลโซเซียดาดพบกับอาลาเบต คู่สุดท้ายครับบาเลนเซียพบกับบียาเรอัน ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท linkdoball ดอท คอม หรือ แอดไลน์ แอท แอล ไอ เอ็น เค ดี โอ แอล แอล สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ